อ้าวคุณผู้ชมมาดูเจ้าของบ้านหลังนี้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าสุดจะทนจริงๆมะละกอที่ปลูกไว้เนี่ยเมื่อวานยังเห็นลูกอยู่เลยวันนี้กลับมาหายไปอีกแล้วนะคะก็เลยเขียนป้ายบอกคุณขโมยไปเลยค่ะ ถึงขโมยที่รักขาดเหลืออะไรก็เขียนบอกนะจุ๊บจุ๊บ
ว้าย
เพิ่นว่า
ว้ายนี่คือตั้งใจหรือประชดครับเนี่ย
เอา คงตั้งใจมั้ง มันต้องประชดอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ต้นมะละกอที่ปลูกไว้เนี่ยไม่เคยได้กินเลย
โอ้โห
คนอื่นเอาไปกินหมดแล้วไม่รู้ว่าคนอื่นคนนั้นเป็นใครด้วยเพราะว่าไม่เห็นตัว
อุ๊ย คุณดูเขาห้อยไว้สิตำส้มตำได้เลยอ่ะ
เออ
ก็เขาอยากจะให้ขโมยเนี่ยได้กินของดีเอาไปให้มันครบ
เออ เออ
น้ำปลาร้าผงนัวมะเขือเทศพริกสดเอาไปตำบักหุงกันเด้อขโมยเด้อว่าจังสันเอา
เออ
กลัวว่าได้มะละกอไปแล้วไม่มีเครื่องส้มตำ
โอ้เดี๋ยวกลัวเสียใจ
เป็นห่วง
<laughs> เอาคลิปนี้ได้จาก TikTok นะคะเจ๊หญิงสายฮาค่ะโพสต์คลิปเอาไว้หลังจากที่ ขโมยเนี่ยเข้ามาขโมยมะละกอแบบต่อเนื่องเพราะไม่เคยได้ยินเลยนะคะเอาที่คุณสบายใจจ้ะคุณขโมยจ๋าว่าอย่างไงนะแคปชั่นเขาบอกไว้แบบนี้นะคะเธอก็ประชดแล้วก็เขียนข้อความไว้แบบนี้พร้อมกับห้อยต่องแต่งเกี่ยวกับ
ครับ
ส่วน ประกอบใน
ส่วนผสม
ดิฉันชอบนะ
ส่วนผสมในการทำตำบักหุ่ง
เฮ้ยคนคอมเมนต์เพียบเลยสุภัสรา
คุณคะ เราไปคอมเมนต์บ้างได้ไหมอ่ะหรือไปเขียนในนั้นได้ไหมขาดข้าวปุ้นค่ะ
<laughs>
ขาดมะกอกค่ะ กลัวไม่นัว
ก็ถ้าขาดอะไรก็ไปหาเองบ้างเหอะคุณโจร
<laughs> ไม่ใช่สิต้องบอกว่าอย่ามาขโมย
<laughs> เออ
เอาคลิปนี้นะคะย้ำอีกครั้งนะคะจากหญิงโซดาหรือว่าเจ๊หญิงสายฮานะคะคุณหญิงคะบางทีขโมยเขาอาจจะอยากทานอย่างอื่นก็ได้นะแกงส้มมะละกอไหมไข่เจียวมะละกอหรือเปล่า
อย่าไปคิดแทนเขาเลยเขาเอาไปแล้วก็ปล่อยให้เขาจัดการเองแล้วกันส่วนไอ้ของคุณน่ะปลูกให้ดีแล้วรอทานจะให้ได้นะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
<laughs> แต่อยากได้มะละกอแล้วทำยังไง
อยากได้จะต้องไปเช็คราคาหน่อยนะคะเพราะ